ณโรงเรียนประถมซากุระนักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้เปิดเทอมวันแรกเราจะมาเรียนวิชาแรกกันนะจ้าดูจากบนกระดานแล้วพอจะรู้ไหมโอ้ยแย่แล้วสิวิชาคณิตศาสตร์แน่เลยอุ๊ยน่นเก่งมากครูได้ยินเสียงแอบซุบซิบซุบซิบเพราะครูมีหูทิพนะเออ ใช่วิชาคณิตศาสตร์จะมาเริ่มจากโจทย์ง่ายๆทบทวนความจำเอ่อเอาเป็นว่าได้ทำการบ้านปิดเทอมมาหรือเปล่านะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะพี่เอกพี่ฝนไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ฝนบ่นอะไรพ,พึมพำพึมพำอะไรเนี่ยไงดีทำไม่ได้ตอบไม่ได้เลยโอ้เอาละจ้ามาเริ่มจากข้อแรกละกันนะข้อนี้บนกระดานง่ายสุดๆเลยนะเอาละจ้า เอาเป็นว่าแม่หนูผมแดงตรงนั้นนะนะใครนะหนูฝนใช่ไหมตอบหน่อยสิลูกห,หนูเหรอคะเออเออสามบวกสามนับหนึ่งสองเออห้าคะ่ะหาที่ไหนไี่ฝนมาตอบหกห้าตอบว่าห้าเหรอจ๊ะโอ้โห ผิดล็อกผิดคาดหนูต,ตอบถูกใช่ไหมคะตืดตืดผิดจ้าโอ้หตืดตืดแอดแอดเลยยามีใครตอบได้มั่งนี่หนูค่ะหนูค่ะนหนูตอบได้ค่ะหกค่ะฮะใครน่ะหนูเองค่ะโอน้องหนูโกโกวานี่เอง <laughs> อหนูตอบได้คะ่ะถูกหรือเปล่าคะาคุณครูถูกจ้าถูกจ้าชุดโกโกวาที่ครูซื้อให้เอ้ย <IL EN _ S 1> ครูไม่ได้ซื้อให้สักหน่อยค่ะแหมนี่ละก็ โอ้เก่งจังเลยอะเก่งมากเลยอะโกโกวาเก่งเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเลยอ่ะพี่เอกว่าพี่ฝนตื่นเต้นนะตอบไปได้ไงแค่ไตอบได้หกสี่เอาก็เมื่อกี้พี่ฝนนับนิ้วแล้วอะอือเอาละจ้าวันนี้มาเรียนวันแรกนะครูก็ยกนิ้วให้แล้วละกันสําหรับเด็กที่ตอบถูกส่วนคนที่ตอบผิดไม่เป็นไรนะจ้าอืหนูก็เก่งใช่ไหมคะคนโขเอาละอาจจะจู่โจมเร็วไปหน่อยเลยตื่นเต้นนะจ้าอา่แล้วค่ะไม่เป็นไรนะวันนี้ เราก็เริ่มเรียนกันเบาๆก่อนนะจ <g ül> ๊ะวิชาคณิตศาสตร์หนูชอบที่สุดเลยค่ะคุณครู <g ül> <g ül> น่นมีหน้ามาพูดตัวเองตอบปิดเฉย <g ül> แหมพี่เอกนี่ล้ก็นิดนึงน่ะเดี๋ยวพักกลางวันแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยออไปเล่นอะไรกันดีกว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะพวกเรามไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงนะเน,นี่ยงั้นให้พี่ฝนเลือกละกันดีไหมพวกเราก <g ül> ็ดีก็ดีมามิจังไม่ไปด้วยกันหรอ ไปสิไปรอชวนอยู่เนี่ยอบอมาเร็วๆเข้าเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราฉันมีความคิดสนุกสนุกแล้วละ่ะตามมาตามมาดีกว่าจะทำอะไรกันหรอมาเล่นที่สนามเด็กเล่นก่อนเดี๋ยวไปวไปกลนะทุกคนเดี๋ยวคุณครูไปกินข้าวกลางวันก่อนนะจ๊ะไม่ไปไหนหรอกค่ะคุณครูอยู่แถวนี้แหละพี่ฝนฮะ ปุก,กป๊กกับปุกป๊กเอาปล่อยปุกป๊กไว้น่าแหละเดี๋ยวก็วิ่งมาเองอ่ะโอ้โหเดี๋ยวก็มา <laughs> บ่นตรงนี้อีกอะมาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ได้เล่นสนามเด็กเล่นตั้งวานแล้วนั้นเนี่ยอื้อทำไมญ่ามันไม่โตขึ้นเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วอึ๊บโอ้โห,โโห,โโหไม่ได้ออกกําลังกายนานเฮือบอึบระวงังระวังเดี๋ยวขึ้นมาเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าพี่เอกมาแล้วมาแล้วแล้วคนอื่นนะตามมาหนตามมาทุกคนตามมาแล้วระวังสไลเดอร์ตรงนี้นะ เออเออพี่เอกไม่เอาดีกว่าพี่ฝนกลัวลูกกลมๆอะ่ะเอาแล้วพี่ฝนจะเล่นอะไรล่ะเขาเนี้ยไปเล่นอย่างอื่นเถอะไปเล่นานาัหน้าไมา้ยกแยกอน้น,นดีกว่าเอาเธอโถฉันอุตส่าห์ตามมาจะเล่นสไลเดอร์ดูสไลเดอร์มันมีลูกกลมๆนากก่ากลัวเดี๋ยวชนขึ้นมากระเด็นไปไกลเลยฉันที่เกียจไปเก็บพวกนายโอ<ว>้นี่นี่ขึ้นสไลเดอร์กันดีกว่าพวกเรามาเร็วพวกปิ๊กบอสรอเดี๋ยวดิพี่ฝนโอโโ้โหเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังพวกนายรอ ขึ้นกันคนละรอบก็ได้ไม่ได้อดีดขึ้นอยู่นั่นน่ะเอาถ้าอย่างนี้พวกนายก็ไม่ได้เล่นสนุกอะดิใช่อะดิเราก็ได้เล่นไม่เหมือนกันอะดิอืมงั้นเอาเป็นว่าฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะออมานคิดอะไรอ่ะมาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าซ่อนแอบเหรออ่ะยังยิงยาวปากกระเ๋ายิงฉุบนะเอายันยียาวปากกระเ๋ายิงฉุบไว้ฉันแพ้นานมาเร็วยังยิงยาวปากกระเ๋ายิงฉุบ เฮ้ยทำไมพี่ฝนแพ้ตลอดเลยอะมาพี่เอกมาเร็วยังยิงยาวกระเป๋ายิงจบฮะเฮ้ยแพ้ทุกคนเลยเอ้ยพี่ฝนดวงไม่ดีละมั้งวันนี้ถ้าอย่างงั้นเราก็เดี๋ยวพี่ฝนเป็นเองก็ได้ทุกคนไปซ้อเลยก็แล้วกันนะยังไงพี่ฝนก็ต้องเป็นเพราะแพ้ทุกคนนะเอออย่างนี้ทุกทีเอายังอะยังดียังไม่ได้เริ่มเลยไม่ใช่หรอเอายังไม่ได้นับใช่ปะนับดีนับนับว่าอะไรอ่ะก็หนึ่งไง ฮะหนึ่งเออเราเออรีบรีบต่อรีบหนีไปซ่อนเร็วไม่ต้องกลัวหรอกสพี่ฝนนับเลขตกพี่ฝนในยังไงก็ไม่ทันเราหรอกแล้วอะไรต่ออะห้าสาวเออพอสิบรีบอะไรยังไม่ถึงเพิ่งจะสามนับใหม่นับใหม่อย่าโกงอย่าโกงนับใหม่นับใหม่เหนึ่งเราไปซ่อนตรงไหนกอเดียทุกคนสองฉันว่าไปตรงนั้นก็ดีเหมือนกันเนาะสามสี่พี่เอกต้องบอกเบาๆดิ นี่เธอฉันยังไม่ได้ซ่อนเลยอ่ะฉันไม่รู้ว่าจะซ่อนตรงไหนดีเดี๋ยวฉันขอคิดก่อนก็แล้วกันนะเอาอย่างนี้นะคนอื่นไปซ่อนตรงอื่นหมดแล้วเออฉันมีที่ซ่อนดีๆให้นะแต่ว่ามันต้องเงียบๆหน่อยนะที่ซ่อนดีๆงั้นเหรอเป็นที่ซ่อนสุดยอดเลยฉันยกให้ละกันวันนี้จริงนะสุดยอดเลยฉันซ่อนตรงนี้ประจําเลยจริงอ่ะใช่แล้วอ่ะก็ได้ก็ได้แน่ใจนะว่าไม่มีคนหาเจอใช่มุดเข้าไปเลยเอจะไปซ่อนตรงไหนดีนะ พี่ฝนจะมาแล้วโบ,บอย่าเกะกะเพียงเอาตรงนี้ละกันแปดสิบสองเกินแล้วเกินแล้วเหรออ, oh อ่ะเอาใหม่ก็ได้เฮ้ยไปซ่อนหมดยังเนี่ยซ่อนกันหมดทุกคนแล้วซ่อนหมดแล้วเหรอหมดแล้วเสียงดังๆหน่อยดิเรื่องอะไร <tone> <laughs> เอาละฉันว่าฉันเจอแล้วล่ะนี่ไง <sushi> คนส่งเสียงเมื่อกี้อาจะนับแล้วนะอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ยอะไรของนายเนี่ย <c oughs> มาจับฉันได้ยังไงอะฉันป้องนายแล้วฉันเจอนายก่อนอเอาอย่างนี้ดีกว่านายต้องตามฉันมาแล้วเดี๋ยวนายเป็นต่อฉันนะอุตส่าแอบเข้าใจอ่อเปล่าเฮ้ยมาเร็วมาเร็วฉันนับแรกไม่ค่อยเก่งแต่ฉันแต่ฉันมีไหวพริบดีอะ <c oughs> เดี๋ยวแลว,แลวเอเออเออเออใครเนี่ยโอ้โหฉันเจอนายแล้วโอ้อุตส่าทำตัวเล็กๆ โหตัวเล็กน่าดูเลยมาเร็วๆเข้าเสียงเลยเดี๋ยวน้าเดี๋ยวนะฉันเห็นว่าฉันเห็นอะไรเหลืองๆแถวเน,นี้ยให้เจอแล้วเจอแล้วผมป้องผม,มเป็นกาแพงฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละฉันว่านายเป็นกําแพงเหมือนกันงั้นนายกำแพงตามฉันมาก็แล้วกันนะเอาปะโทไปไม่เป็นลลเลยซาแอบจนเนียนเดี๋ยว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 นั่นนั่นพวกคุมนี่นะพวกคุอป้อง ฉันฉันฉันโดนจับแล้วเหรอใช่แล้วนายโดนจับแล้วล่ะโถเอ๋ยแล้วยองฮีไปไหนอะไม่รู้สิเมื่อกี้ก็วิ่งมากับพี่เอกนะแล้วพี่เอกก็พาไปไหนไม่รู้ไม่รู้เหรอไม่รูไไไร้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอกพี่เอกโบเบาวบาวโบโบอยากกินติมบาวโบเบาวบาวป้องป้องมามิจังเจอมามิจังแล้วอะ่ะโถเอ๋ยอุตส่าห์แอบแอบซะเนียนเจอจนได้ แล้วพี่รัตนาไปไหนเนี่ยเอออะเดะเดี๋ยวนะทําไมมีตุ๊กตาอยู่ตรงเนี้ยก็ฉันแอบอยู่ตรงนี้งฉันเป็นคนรวยฉันจะต้องเอาอะไรที่มันรวยรวยมาแอบไงเออพี่รัตนาป้องโทษเอ้ยอุซ่าแอบจนเนียนเ <c oughs> จอแล้วพี่รัตนาออกมาได้แล้วแย่ yeah, แล้วโบทีมของเรากาลังเสียเปียบออกมาได้แล้วออกมาพี่แอเดอย่าพี่ฝอนเลี้ยงให้ตี ไม่เอาอะไม่คุ้มกันปุ๊บปิ๊กเ <Bo. S 2> งียบเงียบบบเดี๋ยวพี่ฝนลเลี้ยงไอติมบอกนี้พี่เอกอยู่ไหนเบ <Bo. S 1> hey, ได้ยินเสียงโบแล้วเฮ <Bo. S 1> hey, ตามจนเหนื่อยแล้วอะเบเอาบออยู่ตรงนี้เหรอปองโบแล้วแล้วไปยืนอะไรตรงนั้นเดี <Bo. S 1> er ona, er oh, ๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อรู้แล้วเจอแล้วเจอโบแล้วเจอพี่เอกแล้วด้วยพี่เอกไม่ต้องซ้อแล้ว เจอแล้วเนี่ยมั่วแล้วโอ้ยโบบอกทําไมเนี่ยโบอยากกินติมไงเดี๋ยวเลี้ยงโบด้วยนะพี่เอกอ่ะโอ้ยเจ้าหมาทรยศมาเร็วๆเข้าว่าแต่ปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะปุ๊กปิ๊กเหรอปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กจะต้องพลิกสถานการณ์ให้พวกเราให้ได้ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันเอาปลาทูให้กินปลาทูมาแล้วปุ๊กปิ๊กปลาทูไหนอ่ะฉันเจอปุ๊กปิ๊กแล้วอ่ะ ปกปิ๊กออกมาได้แล้วป้องออกมาได้แล้วไม่ต้องนอนเน<ะ>ียนฮะป๊กปิ๊กปลาทูมาแล้วปลาทูเหรอเออไหนอะ <c oughs> หลอกอีกแล้วอะเฮ้ยในที่สุดฉันก็หาครบจนได้โอ้แล้วหลอกทำไมอ่ะเอ้าวก็นายจะกินปลาทูไม่ใช่หรอไหนอะเออเดอะอาพายกินก็แล้วกันโอพี่เอกฮะมืดแล้วอ่ะทำไมอะ กลับบ้านกันเถอะเออโหเย็นป่านนี้แล้วเหรอใช่ใช่กลับบ้านกันดีกว่ามืดค่ำแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วงอ่าทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านนาจะหกโมงแล้วอ่าทุกคนบายบายนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ว่าแต่พวกนายไม่คิดจะกลับบ้านกันเองมั้งเหรอจะต,ต้องให้ฉันโบกมือบายบายทุกคนเลยเหรอเออทำไมเหรอกบกลับบ้านได้แล้วไงกลับบ้านอ๋ออเอ,อ,เอ,อความรู้สึกช้กอกบกกบกลับได้ <laughs> แล้วทำไมย,ยังอยู่ต่อ มาบายบายแล้วก็ยืนอยู่ต่อทำไมกลับบ้านได้แล้วโอเคๆหัวหน้าห้องพี่รัตนานะกลับบ้านได้แล้วนะคะโชคดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เออฉันไปก่อนแล้วนะเอ,อมามิจังแล้วก็ผู้คุมกลับบ้านได้แล้วนะคะบ,บายบาย,ลยนะกลับได้เลยค่ะโอเคโอเคกลับก่อนได้เขาเขาหายตัวกันไปเหรอพี่เอกอืมเขาน่าจะวิ่งด้วยความเร็วมากมามิจังบายๆนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่นะ เราก็กลับกันเถอะพี่ฝนออกลับกันดีกว่าไปทุกคนกลับบ้านกันเดี๋ยวนะพี่เอกพี่ฝนร,รู้สึกตะหง,งิดตะหง,งิดไงไม่รู้อ,ะอ่ะอืมเออจ้างมันเถอะพี่เอกก็รู้สึกเหมือนกันแต่พี่เอกจำไม่ได้แล้วว่าพี่เอกลืมอะไรอ,ะอ่ะงั้นเราก็กลับบ้านกันดีกว่าพี่ฝนหิวข้าวแล้วอะ่ะนึกไม่ออกแล้วแต่ตอนนี้หิวข้าวมากเลยเอาายกลับบ้านได้แล้วบายบายเพื่อนแล้วเมื่อไหร่จะมีคนมาตามหาฉันสักทีนะ แต่ว่าฉันแอบอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเจอสุดยอดเลยฉันเก่งพวกเรากลับบ้านกันเถอะ